สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอมี่พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนผักนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเงียบเหงาหน่อยนะคะทุกคน สวนผักค่ะ อันนี้ก็มีของหลายคนเลยนะคะทุกคน บางคนเขาก็ชอบปลูกดอกไม้เนาะ ปลูกดอกไม้ ปลูกผัก เยอะแยะเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ ต้นทานดอกทานตะวันนะคะ ต้นใหญ่มากเลย ดูสิ ต้นเบอเริ่มเลย นี่ดอกไม้สวยงามค่ะ สวยงามอร่าม นี่ค่ะ มีทั้งดอกไม้นะคะ มาสวนผักทีไรก็สดชื่นค่ะทุกคน สดชื่นนะคะ เต็มไปด้วยดอกไม้และผักนะคะ สวยงามค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้ดอกผักอะไรนะ อันเนี้ยไม่รู้ไม่ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะทุกคนดอก อันเนี้ยคล้ายๆดอกบัวบ้านเราเนาะ อืม ถ้าใครรู้ช่วยบอกเอมี่หน่อยนะคะ ว่ามันชื่อดอกอะไรเนาะ อันเนี้ยกินได้นะคะทุกคน อันเนี้ยกินได้ อันนี้เป็นสวนผักข้างๆนะคะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากค่ะทุกคน ไม่รู้จักชื่อมันหรอกเนี่ย แต่รู้ว่าสวยเนาะ ดอกไม้สวยๆค่ะทุกคนค่ะ Good morning นะคะ Good morning อันนี้ค่ะ อันนี้สวนผักของเรานะคะทุกคน ต้นมันฝรั่งนะคะ โปเตโต้ วันนี้เอมี่จะมาทำอะไรคะทุกคน เอมี่จะมาเอาถอนหญ้าค่ะทุกคน ถอนวัชพืชออกนะคะ ว่าจะมาถอนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ มาแล้ว แต่ว่าเจ้าตัวเล็กมาด้วยก็เลยไม่ได้ทำนะคะทุกคน ดูสิ หญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยววันนี้จะต้องจัดการเอาหญ้าออกนะคะทุกคน ดูสิ ต้นพาสเนปนะคะ พาสเนป พาสเนปค่ะ แซมไปด้วยหญ้านะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็บีทรูทนะคะ บีทรูท หัวสีแดงๆ บำรุงเลือดนะคะ อันเนี้ยหัวเนี้ย เอมี่ชอบกินมาก ต้ม โอ้โห แครอทค่ะทุกคน แครอท ต้นกระจิ้วเดียวนะคะ แต่หญ้าก็เยอะเหมือนกัน โน่นตรงโน้นมีแต่หญ้านะทุกคนตรงกลางนั่นน่ะ เห็นไหม หญ้าเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเอมี่จะต้องจัดการนะคะทุกคน เอาหญ้าออกให้หมดนะคะ อันนี้ก็ต้นหอมเราเนาะ ปลูกไม่เยอะค่ะทุกคน ปลูกไม่เยอะ สมัยก่อนเนาะ คุณปู่เขายังแข็งแรงดี เขาก็จะปลูกของเขาค่ะ เต็มพื้นที่นี่เลยนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าคุณปู่เขาทำไม่ได้แล้ว เราก็เลยปลูกเท่าที่เราทำไหวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะทุกคน กำลังออกลูก ดกเชียวปีนี้ ดูสิทุกคน ดกมาก เดี๋ยวรอ รอดูว่าปีนี้จะมีเพลี้ยขึ้นไหม ทุกปีเพลี้ยขึ้นตัวขาวๆนะคะทุกคน เพลี้ยขึ้นเยอะเลย ดูว่าปีนี้จะมีเพลี้ยไหม ปลูกต้นหนึ่งก็ได้กิน กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ ดกมากทุกคนดูสิ อืม เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ตอน ตอนที่ลูกมันโต แล้วกินได้เนาะ ดูสิทุกคน มันดกมาก ดูสิ โอ้โห ถ้าโตกว่านี้เดี๋ยวเอมี่จะมาเก็บ เก็บ พาเพื่อนๆมาเก็บแอปเปิลแล้วกันนะคะ ถ้าเพลี้ยไม่กินหมดก่อนนะทุกคน เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกของใครของมันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้น กูดเบอรี่เนาะ เนี่ยมันเริ่ม เริ่มแดงแล้ว เริ่มจะสุกแล้ว ถ้าลูกสีดำนี่ก็คือกินได้เลยนะคะ มันจะออกรสเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ อันเนี้ยเอมี่ชอบเก็บไปกินกับพริกเกลือเนาะทุกคน เก็บไปกินกับพริกเกลือ นี่ก็ดกมากเลยนะคะ รอ รอตอนมันสุกนะทุกคน ลูกจะสีดำๆเนาะ ลูกจะสีดำๆ ระวังนกเหอะ นก นกก็ชอบกินนะคะทุกคน ไอ้ลูกอันเนี้ย อืม ปีที่แล้วนกกินเกือบหมด ดูสิดกมากเลยทุกคน มีสี่ต้นนะคะทุกคน โน่นน่ะ ยาวไปโน่น สี่ต้น อืม ดกมาก เดี๋ยวถ้าสุกเอมี่จะมาเก็บไปกินกับพริกเกลือ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ต้น เอ่อ แบล็คเบอรี่นะคะ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกค่ะทุกคนค่ะ กำลังเป็นดอก อืม Green House ของเราก็มีมะเขือเทศนะคะทุกคน ปีนี้ไม่ได้ปลูกแตงเนาะ จะมีแค่ต้น เอ่อ มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือ เอาอุปกรณ์ค่ะทุกคน อ๋อ อันนี้ อันนี้ต้นสะระแหน่นะทุกคน ต้นสะระแหน่ค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอมี่จะเก็บไปกินไว้กินกับลาบเนาะ ดูสิทุกคน ใบใหญ่มาก สวยงาม รับสมัครคนถือกล้องหนึ่งคนค่ะทุกคน รับสมัครคนถือกล้องหนึ่งอัตรานะคะ <laughs> ไม่มีคนถ่ายให้เลย <laughs> ไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงนะทุกคน อืม ก็ อืม นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรานะทุกคน อุปกรณ์ของเราเสียมค่ะ อันนี้เนาะ เสียมดายหญ้า เราก็จะทำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาออกทีหลังเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บออกทีหลังค่ะทุกคน สะดวกมากเลยนะ ทำแบบเนี้ย อืม ค่ะ เอมี่ก็ ขอตัว เอาหญ้าออกจากผักก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกับเอมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดมัวแต่จับกล้องเนี่ยไม่เสร็จแน่นอนค่ะทุกคน นี่นะคะ เอมี่ก็ถอนหญ้าเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวเอมี่จะเอาไปใส่ ถังคอมพอร์ตนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน แปลนเลยนะคะทุกคน แปลนเอิดเติดเลยนะคะ เหลือตรงนี้นะคะ ป่ารกรุงรัง วันนี้เอมี่ก็ต้อง ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขสนุกกับชีวิตนะคะ เหมือนกับต้นโปเตโต้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ